Welcome to Sky Plants. Wow!
<laughs> โอเค
อันนี้ก็เป็นวิธีล่อรากที่ผมได้มาใหม่ครับรุ่นพี่เขาแนะนำมา
อ่ะอ่ะอ่ะ ก็คือใช้เลยคะ
ใช้ผ้าเฟลอะผ้าเขาเรียกผ้าเฟล
ผ้าเฟลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอาไปล่อแทนเนาะเออก็ง่ายดีนะ
อ่า ง่ายดีฮะ
แล้วมันก็รากมันไม่ทำไม่เสียหายด้วย เพราะว่าถ้าเป็นสแฟกนัมอ่ะมันจะเอาออกยาก
ไม่ใช่ คือน้องสแฟกนัมอ่ะเขาก็จะ ถ้าจะเอามามัดมันก็ต้องหลายขั้นตอนถูกไหมฮะ
อ่า
ทีนี้เราก็อ่ะคุมเลย คุมข้อเลย
เออ อืมแล้วเวลาดึงดึงผ้าออกอะรากมันไม่เสียหายเนี่ยเป็นข้อดี
ใช่ครับก็เหมือน move ไปได้ทั้งหมด
อืมเลิศค่ะอุ้ยอันนี้เป็นเทคนิคดีๆนะคะอุ้ย
<laughs>
เทคนิคใหม่จากเชฟเอกนะคะเลิศมากเลยเดี๋ยวเราต้องเอาไปทำ
เฮ้ยก็ขอบคุณรุ่นพี่ครับผมก็ลอกๆเขามา
อ๋อแล้วผ้าผ้าเนี้ยเราไปซื้อจาก Shopee เลยหรือว่ายังไงคะ
ใช่ครับเราก็ซื้อมาเป็นม้วนม้วนหนึ่งก็เอ่อ ไม่กี่ตังค์อะประมาณยี่สิบสามสิบคือม้วนหนึ่งเนี่ยผมไม่ได้แบบใช้ทั้งแผ่นนะครับผมเอามาดึงฉีกออก
อ่า อ่า อ๋อมันหนาแล้วก็ฉีก
ใช่ม้วนหนึ่งเราก็ฉีกออกให้มันแบบให้มันแบบเออเขาเรียกอะไรให้มันฟูขึ้นนะครับ
อ๋อ
เพื่อหนึ่งอากาศเขาก็จะเข้าเขาจะไม่ต่างกับพวกนี้เลยถ้าเกิดเราดึง
อ๋อ
ใช่ฮะ
อ๋อโอเคเพราะว่าเนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหมคะมันจะหนาเป็นชั้นๆแบบนี้
อ่า อันนี้คือแบบที่ผมไม่ฉีกเดี๋ยวผมให้ผมฉีกให้ดูเลยก็ได้
อ่า อ๋อโอเค
ง่ายดี
เพราะว่าฝ้ายอ่ะไม่เคยฉีก แล้วฝ้ายก็รู้สึกว่าบางทีมันอุ้มน้ำแบบไม่อันนี้พอดีอ๋อโอเคถ้าไม่ได้มา
อ่าใช่ครับ <chuckles>
หาคนอื่นๆนะคะมาพูดคุยอะก็จะไม่รู้อ่ะมาดูกันเลย
อ่าอันนี้อันนี้ผมน่าจะฉีกไปแล้ว
นี่นะคะเขาก็จะมีอุ้ยเออใช่
เนี่ยมันก็จะฉีกได้อย่างเงี้ยฮะ
อ้าวก็ได้อีกเยอะเลย
ใช่เราไม่ต้องไปพันอย่างนี้อย่างเงี้ยมันเหลือผมก็มาพันอีกเสาหนึ่ง ได้เลย
อ๋อวิอย่างเอ่อมะม้วนหนึ่งเวลาเขาขายเขาขายเป็นมัดๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับเขาจะมาเป็นแบบนี้ ปกติเราก็จะพันเลย
อ่าใช่ไฟพันเลย
อ่ามันก็จะได้แค่หนึ่งเสาถูกไหมฮะ
อ่าใช่
เต็มที่ก็แบ่งก็สองเสาถ้าเสาเล็กถ้าอย่างเงี้ยผมก็ได้สี่
โอ้
ประหยัดขึ้นไปอีก
แล้วจริงๆแล้วคือมันก็จะกำลังอุ้มน้ำได้พอดีเพราะว่าถ้ามันหนามันก็กว่าจะเราฉีกไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ ถ้าอย่างอย่างอย่างแบบเมื่อกี้ผมก็จะพอฉีกมาเป็นบางๆผมก็จะดึงแล้วก็ขยี้เขานิดนึง
อ๋อ ให้ฟูขึ้น
ให้ฟูขึ้นใช่ครับแล้วก็เอาไป ดึงดึงดึงอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็เอาไป อบ
ล่อราก
ข้อเขาไว้ใช่ครับ คือตรงนี้เขาจะอุ้มน้ำอยู่แล้วถูกไหมฮะ
วิ รอด
เราก็จะได้ ไม่ต้องไป หาแก้วหรือหาอะไรไปมัดกับต้นเขาอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยรอดอันนี้รอดอันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นอะไรที่ดีมาก
<chuckles> เนี่ยฮะมันก็จะพองอย่างนี้
อ่าใช่
รากเขาก็จะสอดไปตามนี้ได้แล้วก็ยกออกยกออกหมดเลย
คือข้อดีของผ้าตัวนี้นะคะ ถ้าเทียบกับสแฟกนัมนะ เจ้าตัวนี้รากไม่เสียหาย
ใช่
เวลาเรารื้อออกมา
เรารื้อมันจะง่ายฮะ
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นสแฟกนัมนะคะ เขาจะชอนชัยแบบวืบวืบวืบแล้วเวลาดึงมาบางทีรากมันกระทบกระเทือนด้วย เพราะว่าบางทีเราต้องย้าย คือมันเอาสแฟกนัมมาไปปลูกไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางทีมันเนาะมันมันชื้นไปนะรากเน่านะ
มัน
เอาจริง
แล้วก็เหมือนพอนานๆไปอะครับเขาจะไม่เขาจะอมน้ำเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเท่าที่ผมสังเกตดูผมก็เลยไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่อาจจะใช้ในการแบบคลุมหน้าดินเพื่อรักษาความชื้นอย่างพวก
ๆใช่ ใช่ ใช่ อ่า อ่า
เอ่อวอรูเพราะว่าทาง
อ่าวอลูชอบชื้นมาก
คุณกีวีเขาก็บอกว่าเขาชอบชื้นมากเราก็เลย
ใช่
พยายามเอามาโปะข้างหน้าเขาสูงๆเพื่อให้เขามีความชื้นอยู่อย่างเงี้ยครับ
ขอเมาส์คุณกีวีคุณกุคุณกีวีบอกว่าสิ่งที่เอ่ออะไรนะ จะทำให้ต้นไม้สวยที่สุดก็คือทำโรงเรือนเลยแสนหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ใจเย็นๆวัน
ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
วันนั้นก็ตกใจหมออยู่อืมหมอใช่เหรอ <laughs> แสนหนึ่งอ่าโอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากๆอีกรอบนะคะเพราะว่าเออถ้าไม่ได้มาไม่รู้เลยว่าเราใช้ไอ้ตัวเนี้ยมา
ครับยินดีครับ ใช่
เรารู้แค่ว่าเอามาเข้าขึ้นเสานั่นแหละเออ
ผมก็ เห็นเห็นพี่ๆมาผมก็ถามเขามาครับ
อ่านะคะ มันก็เป็นความรู้ส่งต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้สนุกในวงการไม้ไปเรื่อยๆนะคะ
ครับผม
โอเค ใครสนใจนะคะ ต้นไม้ต้นไหนนะคะ ก็แวะมาช้อปปิ้งได้ที่ร้านยินดีนะคะ จากเชฟเอกนะคะมาสเตอร์เชฟนะคะ
ได้ครับ
แล้วก็อย่าลืมมาทานอาหารด้วยนะคะ อร่อยมาก ขนม signature ของร้านคืออะไรนะคะ
เอ่อ season นี้ยังเป็นอินทนินอยู่ครับ
อ่า อร่อยมากอ่าน้ำกะเขาเรียกน้ำกะทิใช่ไหมคะ
อ่าเป็นกะทิอบควันเทียน
หอมเออหอมมาก หอมมากนะคะ คือแบบจริงๆถ้วยเดียวก็ไม่พอ <laughs> ต้องหลายถ้วยนะคะ
<laughs>
แต่ว่าต้องโทรจองก่อน
ครับ ใช่อยากให้จองก่อนครับ
ใช่ เพราะว่าบางทีนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกันเนอะ ก็จะแบบว่า
อ่า เพราะว่าเราก็อยู่ในครัวคนเดียว
ใช่นะคะ แล้วก็นั่นแหละต้องโทรจองก่อนนะคะของดีต้องโทรจองนะคะ
ครับ
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ